ครับ สวัสดีครับพี่น้องนะครับ <coughs> พี่น้องเซียนแหนะครับ ทุกๆ ท่านนะครับ มื้อนี้นะครับ พ่อใหญ่จ้วดนะครับ พาพี่พาน้องนะครับ มาเบิ่งนะครับ ฝายน้ำล้นนะครับ หม่องเก่านั่นล่ะพี่น้องนะครับ ฝายน้ำล้นโนนผักหวานนะครับ จิกดู่หัวตะพานนะครับ อำนาจนะครับ คลิปนี้นะครับ สั้นๆ พี่น้องนะครับ ไผสิหมานเบิ่งเอาครับผม นี่แหละครับ มาแล้วครับ รายแรกครับ รายแรกนะครับ หมานเป็นหมานครับ นี่แหละครับพี่น้องเบิ่งเอาครับ คลิปนี้พ่อใหญ่จ้วดเฮ็ดสั้นๆ ครับผม นี่ครับ รายที่สองครับ รายที่สองมาแล้วครับ เซียนแหนะครับ จากเสนางนะครับ มาดูครับ มาดูครับ จะหมานหรือไม่นะครับ ลุ้นนำกันพี่น้อง ครับ ลุ้นนำกันครับ ลุ้นนำกันครับผม สิได้หรือบ่ได้ครับ สิหมานหรือบ่หมานครับ มาเบิ่งครับผม ลุ้นครับ ลุ้น ลุ้นครับ ลุ้น อ้าว เต็มตีนครับ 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 เต็มตีนนะครับ มาเบิ่งพี่น้อง มาเบิ่งรายสุดท้ายครับ เซียนแหนะครับ จากม่วง 30 เบิ่งครับ เซียนแหจากม่วง 30 ครับ นี่ครับ มาแล้วครับผม นี่แหละครับ เซียนแหจากม่วง 30 นะครับ คลิปนี้สั้นๆ ครับผม จวดๆ ครับ